เขย่าเก้าอี้นายก ชูวิทย์จัดหนัก ลั่นไม่ปลด ‘บิ๊กจ้าว เจอข้อมูลตู้ห่าว โชว์บิลบอร์ดจีน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด ถนนบรมราชชนนี นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เดินทางมายื่นข้อมูลพร้อมขอให้การเพิ่ม ต่อคณะทำงานสอบสวนที่อัยการสูงสุด มีคำสั่งแต่งตั้งการทำคดีของนายชัยณัฐ หรือตู้ห่าว กรชยานันท์กับพวกผู้ต้องหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาอีเฮโรอีน อันเป็นการมีไว้จำหน่ายเพื่อการค้า อันเป็นการกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ สมคบกันกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด และสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติด ร่วมกันเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต และมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งคณะทำงานดังกล่าว มีนายสมเกียรติ คุณวัฒนานนท์ รองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงาน นายชูวิทย์จึงเปิดเผยว่าวันนี้ได้นำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดที่มีเฉพาะในต่างประเทศมาให้คณะทำงานตรวจสอบว่าสารเสพติดดังกล่าวมีในยาเสพติดของกลางหรือไม่ และขอให้มีการดำเนินคดีกับนายตู้ห่าวกับพวกฐานความผิดจำหน่ายนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักรหากพบว่ามียาเสพติดของกลางดังกล่าวมีสารดังกล่าวในส่วนของพยานหลักฐานตนไม่สามารถไปตรวจสอบได้เนื่องจากของกลางอยู่ในอำนาจของเจ้าหน้าที่แต่ได้ให้ข้อมูลเรื่องยาเสพติดมาจากอดีตตำรวจระดับสูงที่เคยทำคดีเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วชื่อย่อสอเสือได้ให้ข้อมูลว่ายาเสพติดชนิดนี้ระบาดในต่างประเทศทำให้ราคาเฮโรอีนตกต่ำและมีการนำเข้ามาในประเทศไทยจนราคายาบ้าตกต่ำเหมือนในต่างประเทศและมีฤทธิ์ร้ายแรงขนาดใช้มือจับมือยังดำสารเสพติดนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่สารเสพติดในประเทศไทยประกอบกับบรรจุภัณฑ์มีภาษาจีนอยู่ซึ่งจะเห็นได้ว่าพอตำรวจระดับสูงคนนี้เกษียณอายุราชการลูกน้องต่างพากันถูกย้ายทำให้เรื่องการกวาดล้างยาเสพติดจะต้องเริ่มต้นขึ้นใหม่ส่วนคดีของผับจินหลิงมองว่าพลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีตั้งแต่ในช่วงแรกมีส่วนทำให้คดีเสียหายเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มีการทิ้งของกลางไว้ในที่เกิดเหตุเป็นระยะเวลาถึงสองเดือนโดยไม่ตรวจสอบเก็บตรวจพิสูจน์หลักฐานและเอกสารในพื้นที่เกิดเหตุอย่างถูกต้องรวมทั้งข้อผิดพลาดอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับคดีมีพฤติการไม่น่าไว้วางใจทำให้มีความเสียหายต่อรูปคดีกลับเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อผู้ต้องหามีพฤติการไม่น่าไว้วางใจมีการทำลายหลักฐานพยานเอกสารทำให้ผู้ต้องหาได้รับโอกาสใช้ประโยชน์ที่เกี่ยวข้องจากฝีมือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องหากยังคงปล่อยให้อยู่ในตำแหน่งผบชนต่อไปจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนคนกรุงเทพ จึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาอย่างเร่งด่วน โยกย้ายพลตำรวจโททิติออกจากการกำกับดูแลพื้นที่นครบาลโดยเร็วนายชัยณัฐ กรชยานันท์หรือตู้ห่าวเป็นแค่ตัวแทนคนหนึ่งไม่สามารถดำเนินการได้หากปราศจากการสนับสนุนของเจ้าหน้าที่รัฐ ตู้ห่าวได้รับการสนับสนุนจากคนที่เกินอำนาจของอัยการและตำรวจขอส่งสัญญาณไปยังนายกในการกวาดล้างจีนเทาคนจีนมาเที่ยวไทยเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ใช่มากระทำการผิดกฎหมายจนกระทั่งสามารถประกาศได้ว่าสามารถซื้อได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาลซึ่งตนมีคลิปนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวออกมาพูดทำไมคนระดับผู้บัญชาการขับรถคันละสามสิบล้านได้มีคอนโดหลังสวนมูลค่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านทั้งที่เงินเดือนรัฐไม่กี่หมื่นถ้านโยบายนายกปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ใช่แค่การแสดงซึ่งตรงนี้จะส่งผลต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าถือเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องจัดการมิฉะนั้นจะเปิดเผยพฤติกรรมของนายตู้ห่าวในต่างประเทศที่มีการแอบอ้างนำภาพบุคคลระดับสูงหม่อมราชวงศ์ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดในมณฑลซานซีพร้อมกับข้อความโฆษณาหากมาที่ประเทศไทยจะได้รับการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจต่างๆโดยสามารถชี้เป้าติดต่อใครประสานใครทั้งที่ปรากฏบนป้ายถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนการไปโฆษณาก้าวล่วงแบบนี้และรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ยังนิ่งเฉยหากตนเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ออกมาย่อมส่งผลกระทบต่อนายกรัฐมนตรีอย่างชัดเจนที่สุดจึงขอเตือนว่าหากยังไม่ดำเนินการตำแหน่งเล็กๆอย่างผบชนดูแลกรุงเทพมหานครซึ่งปรากฏในสื่อถึงการละเลยพยานหลักฐานต่างๆจึงขอเรียกร้องในวาระที่ใกล้จะสิ้นสุดการบริหารของนายกรัฐมนตรีและเตรียมจะเริ่มต้นใหม่ถ้ายังไม่ดำเนินการแล้วจะดูประชาชนได้อย่างไรทั้งนี้เชื่อว่าตู้ห่าวมีโอกาสจะหลุดคดีทั้งการตั้งข้อหาช้าออกหมายจับล่าช้าส่งผลให้กระบวนการยุติธรรมการทำสำนวนมีปัญหาของกลางที่พบมีอักษรภาษาจีนแต่ทำไมยังไม่มีการตรวจสอบสารเสพติดตั้งข้อหาพร้อมชี้สารตั้งต้นยาเสพติดเฟนทานิลเป็นสารที่ใช้ผลิตยาเสพติดชนิดต่างๆมีอยู่ในต่างประเทศไม่มีในไทยจึงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบแต่หากพบว่ามีอยู่ในของกลางแสดงให้เห็นว่ามีการผลิตและนำเข้ายาเสพติดแต่ทำไม่ถึงไม่มีการตั้งข้อหาดังกล่าวนายชูวิทย์ระบุหลังจากนั้นนายชูวิทย์ได้เปิดภาพบุคคลระดับสูงที่ถูกนายตู้ห่าวนำไปขึ้นบิลบอร์ดที่ประเทศจีนแต่ใช้นิ้วบังใบหน้าเอาไว้สืบจากข่าวรายงาน